ซ้อมมือหรือข้าวกล้องเนี่ยนะ เรากินทุกวัน เพราะว่ามีประโยชน์ร่างกายแข็งแรง นั่นแหละ ข้าวขาวนี่เอาของดีออกไปหมด นะข้าวกล้องนี่ดี คนบอกว่าเป็นข้าวของคนจน เราก็เป็นคนจน
อันที่จริงทุกคนต่างพอทราบหรือทราบดีถึงคุณประโยชน์ของข้าวกล้องกันอยู่บ้างแล้ว แต่การที่ได้ทรงมีพระราชดำรัสถึงเรื่องข้าวกล้องในวันเวลาเช่นที่ประจักษ์นั้น เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ชี้ให้เห็นชัดถึงพระปรีชาสามารถอย่างพิเศษ ที่ทรงเลือกจังหวะและวิธีการที่เหมาะสมสำหรับการสร้างกระแสความนิยมในเรื่องราวแต่ละอย่างได้เป็นอย่างดี เพราะเพียงพระราชดำรัสสั้นๆที่กระชับและกินใจนี้ถูกถ่ายทอดออกไป สถานะของข้าวกล้องหรือที่เคยเรียกกันว่าข้าวแดงนั้นก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง และที่สำคัญคือ ค่านิยมใหม่ของการบริโภคโดยคำนึงถึงคุณภาพ รวมทั้งการใช้ชีวิตกินอยู่อย่างพอเพียงกำลังถูกปลูกฝังสู่พสกนิกรในยุคต่อไป